กลับมาที่ขอนแก่นครับมาติดตามระดับน้ำชีที่บริเวณจังหวัดขอนแก่นซึ่งตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นครับคุณนิชาครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นสัปดาห์ที่สองของชาวบ้านในพื้นที่ต้องเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับในขณะที่ที่นาของชาวบ้านบางส่วนนี่ครับน้ำได้ท่วมพื้นที่แล้วครับ ล่าสุดทางสสในพื้นที่ได้เตรียม นำปัญหานี่รายงานต่อรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเพื่อหาทางช่วยเหลือประชาชนในระยะยาวต่อไปครับ จากสถานการณ์น้ำชีที่บริเวณบ้านเลาหนกชุ่มตำบลดอนหันอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นครับ ระดับน้ำชีที่เข้าท่วมพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านบางส่วนขณะที่ชาวบ้านหรือว่าบ้านเรือนของประชาชนริมตลิ่งน้ำชีนี่ยังคงอยู่ในสถานการณ์ปกติแต่ต้องเฝ้าระวังระดับน้ำอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับชาวบ้านเล่านกชุ่มเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ระดับน้ำในพื้นที่นี่เพิ่มขึ้นประมาณสองสัปดาห์และมีระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเมืองต่อเนื่อง ยังมีที่ท่าท่าที่ที่สี่ลดระดับลงครับพื้นที่หมู่บ้านเป็นพื้นที่สูง น้ำที่ไหลลงไปนี่ไหลลงไปในพื้นที่ในช่วงพื้นที่ต่ำท้ายหมู่บ้านครับ เป็นที่นาก็ได้เอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรไหลย้อนกลับมา หากบ่มีระดับน้ำเข้ามาเติม ก็สิมาถึงหมู่บ้านแต่ว่าถ้าฝนตกเพิ่มขึ้นก็สิส่งผลกระทบต่อหมู่บ้าน ต้องมีการเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับซึ่งชาวบ้านเองต้องเตรียมความพร้อมและ เตรียมความพร้อมในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
ในมือเดียวกันนี้นะคะนายวัฒนาช่างเหลาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอนแก่นเขตสองพรรคภูมิใจไทยค่ะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบบริเวณริมแม่น้ำชีและที่นาของชาวบ้านได้ทราบถึงปัญหาของประชาชนในพื้นที่รวมถึงความต้องการที่สิต้องการสร้างผนังกั้นน้ำให้สูงขึ้นเพื่อป้องกันน้ำเอ่อท่วมอีกนะคะซึ่งก็สิเป็นการแก้ไขปัญหาระยะยาวโดยสินำเรื่องนี้ค่ะไปเสนอต่อคณะรัฐมนตรีท่านทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่สิลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเพื่อหาแนวทางแก้ไขและซอยเหลือประชาชนเน้นประโยชน์สูงสุดของชุมชนและคนในพื้นที่ไปฟังเสียงท่านสสวัฒนาช่างเหลาค่ะ
ครับวันนี้นะครับก็มาดูในเรื่องของ ระดับน้ำนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับ เป็นแม่น้ำชีนะครับที่ เอ่อล้นท่วมซ้ำซากทุกปีนะครับเนื่องเนื่องจาก มวลน้ำเนี่ยมาจากจังหวัดชัยภูมิ นะครับแล้วก็ปริมาณน้ำฝนเนี่ยที่ตกหนักตลอดทั้งเดือนนะครับที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่าปีนี้เนี่ยปริมาณน้ำฝนเนี่ยเยอะมากจริงๆนะครับตามภาพที่เราเห็นด้านหลังนะครับตอนนี้เนี่ย เริ่ม ท่วมที่นานะครับในพื้นที่เหล่านกชุม นะครับตำบลดอนหันนะครับกินเป็นวงกว้างนะครับ เฉพาะในพื้นที่ของตำบลดอนหันเนี่ยก็ สองหมู่บ้านนะครับหมู่สี่กับหมู่สิบสองนะครับแล้วกินเป็นวงกว้างไปถึงจังหวัดมหาสารคามนะครับในเขตอำเภอโกสุมพิสัยนะครับซึ่งพื้นที่จุดนี้นะครับเป็นพื้นที่ พื้นที่ลุ่มนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ต่ำที่สุดในหมู่บ้านนะครับ ปริมาณน้ำที่ไหลผ่านมาเนี่ย ไม่มากเท่าปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยมวลน้ำต้องบอกว่ามหาศาลเลยนะครับปีนี้เนี่ยก็ มาเยอะเหมือนกันแต่ไม่เท่าปีที่แล้วก็เริ่มมีการล้นตลิ่งมาตั้งแต่สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็มีระดับ